จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สามร้อยสามสิบสอง
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูฮูยาฮู
ท่านอาจารย์ ท่านอยากจะได้วิชาหนึ่งร่างสามวิญญาณกลับไปด้วยอย่างนั้นสินะ หนทางของเจ้ายังอีกยาวไกล เจ้าน่ายังอยู่อีกไกลกว่าจะไปถึงจุดสุดยอดของวิถีแห่งดาบที่แท้จริงได้ เจ้ามันก็เหมือนกับหยูเจิ้งไห่นั่นแหละ ผู้แพ้ยังไงซะก็ไม่สามารถพูดอะไรได้อยู่แล้ว ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับผู้แพ้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ชนะพูดนั้นถูกต้องเสมอข้ารู้ดีว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หยูซ่างหลงไม่เต็มใจที่จะยอมรับและเขาก็คงจะไม่พอใจอยู่แล้ว วิชาหนึ่งร่างสามวิญญาณล้วนแล้วแต่มีต้นกำเนิดมาจากรัศมีแห่งต้นกำเนิด จิตวิญญาณอันงดงามและสสารอันสำคัญ รัศมีแห่งต้นกำเนิดเป็นพลังที่มีอยู่ภายในร่างกายอยู่แล้วส่วนจิตวิญญาณอันงดงามจะอาศัยอยู่ในเจตจำนงและจิตวิญญาณ ส่วนสสารอันสำคัญนั้นไม่ว่าจะอยู่หรือตายทุกคนก็ล้วนมีเช่นกัน บนเส้นทางการฝึกฝนนี้ดวงวิญญาณก็คือหยินในขณะที่ร่างกายก็คือหยาง เรื่องเหล่านี้ข้านั้นรู้อยู่เต็มหัวใจอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะจากที่แห่งนี้ไปแต่เขาก็ยังจดจำสิ่งที่ข้าสอนได้เป็นอย่างดี ไม่มีใครที่สงสัยในคำพูดของหยูซ่างหลง ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่ฝึกฝนตัวเองไปยังจุดสูงสุดบนวิถีแห่งดาบได้ในโลกนี้มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น เนื่องจากเจ้าไม่เต็มใจที่จะยอมรับสิ่งที่ข้าพูดข้าจะแสดงให้เห็นเองว่าวิถีแห่งดาบที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร หลังจากที่ข้ามายังโลกใบนี้ข้าก็จะจำทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่ข้าจะมาได้ และความทรงจำทั้งสองโลกของข้าก็ประสานรวมกันก่อนที่ข้าจะรู้ตัวด้วยซ้ำ การประสานความทรงจำนี้ทำให้ข้าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับการฝึกยุทธได้ อยู่สร้างหลงคนนี้เป็นคนที่มีความภาคภูมิใจมากเกินไป ถ้าเขาไม่ลดความภาคภูมิใจที่ตัวเขามีอยู่เขาก็คงต้องชดใช้ให้กับความภาคภูมิใจผิดๆนี้แน่ๆ จุดสูงสุดของวิถีแห่งดาบก็คือการต่อสู้โดยไร้ซึ่งดาบ แอดไม่ได้หาวจริงๆนะขอรับแอดไม่ได้ง่วงเลยสักนิดแอดก็แค่พากไปตามบทบาทของท่านจอมมารเท่านั้นนะขอรับ <laughs> จุดสูงสุดของวิถีแห่งดาบก็คือการต่อสู้โดยไร้ซึ่งดาบอย่างนั้นเหรอ ในตอนนั้นท่านอาจารย์ของข้าได้สาธิตพลังยุทธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ให้กับข้าได้เห็น ในตอนนั้นข้าไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้และในตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังจะแสดงสิ่งเหล่านั้นให้กับศิษย์พี่รองได้เห็น ข้าต้องตั้งใจด้วยมากกว่าคนอื่นๆแล้วล่ะ โอ้ ข้าก็อยากจะเติมเต็มความรู้ของข้าบ้างเหมือนกัน หวังว่าสมองอันโง่ๆของข้าจะสามารถรับรู้อะไรบางอย่างได้บ้างนะ การฝึกฝนดาบมีอยู่ด้วยกันสามระดับการฝึกฝนระดับแรกเป็นการฝึกดาบแบบสามัญชนทั่วไปทุกๆคนก็สามารถใช้มันได้ มันไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากพละกำลังรวมไปถึงความรวดเร็วในการใช้ดาบ การฝึกฝนดาบระดับที่สองนั่นก็คือการฝึกฝนดาบของนักบุญ การฝึกฝนนี้จะใช้ความกล้าหาญเป็นจุดเริ่มต้นส่วนความภักดีจะเป็นแกนกลางและวิถีแห่งดาบจะเป็นส่วนปลาย การฝึกฝนดาบระดับที่สามนั่นก็คือการฝึกฝนดาบของจักรพรรดิ อาณาจักรที่รวมตัวกันจนกลายเป็นประเทศชาติมันก็เหมือนกับจุดเริ่มต้น ทะเลและภูเขารอบๆมากมายก็เหมือนกับความเฉียบคมด้านหน้า เมื่อใช้งานธาตุทั้งห้าควบคู่กับไปกับพลังหยินและหยาง ในตอนนั้นแม้ว่ารูปการจะเปลี่ยนผันก็ไม่อาจมีอะไรมาขวางกั้นได้อีกต่อไป เมื่อถึงตอนนั้นจะไม่มีใครในโลกเทียบเคียงได้ ทั่วทั้งโลกจะต้องคุกเข่าเข้าหาคนคนนั้น มันก็เหมือนกับกระบี่นั่นเอง นี่คือมุมมองของลัทธิเต๋า การใช้ดาบของเจ้าในตอนนี้มันเป็นการใช้ดาบในระดับที่สองซะมากกว่า ถ้าหากเป็นไปตามที่ท่านอาจารย์พูด สิ่งที่ศิษย์พี่ของข้าอย่างท่านหยูเจิ้งไห่ได้พูดเอาไว้ว่าต้องการปกครองดินแดนแห่งนี้ นั่นหมายความว่าวิถีแห่งดาบของศิษย์พี่ใหญ่จะอยู่ในระดับที่สามแล้วอย่างนั้นเหรอ ดูท่าทางของเขาซะสิ เห็นเพียงแค่นี้ข้าก็รู้แล้วว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หยูเจิ้งไห่ปรารถนาที่จะใช้อาณาจักรทุกอย่างเป็นส่วนด้านหน้าและอยากจะให้คนทั่วทั้งดินแดนคุกเข่าให้กับเขา แต่ถึงแบบนั้นเจ้านั่นก็ยังมีความสามารถไม่มากพอ อย่างเจ้านั่นก็อยู่ระดับที่สองเพียงเท่านั้นแหละ แล้วใครกันล่ะที่อยู่ที่ระดับที่สามระดับสุดท้ายนั่น คนที่สามารถฝึกฝนดาบไปจนถึงขั้นราชันได้ คนคนนั้นถูกเรียกว่าอัจฉริยะจากเมืองหลวงทานตอนเหนือ คนคนนั้นมีชื่อว่าหยวนตูยังไงล่ะ นอกจากนี้จักรพรรดิหลิวเกอก็ยังถือว่าเป็นผู้ใช้ดาบขั้นราชันอีกด้วย พวกข้าทั้งหมดถือว่าเคยเห็นทักษะของท่านหยวนตูต่อหน้าต่อตามาแล้ว อันที่จริงและทักษะของเขาช่างน่าประทับใจเป็นอย่างมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นยอดฝีมือแห่งยุคแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่คาดคิดเลยสักนิดว่าหยวนตูจะสามารถเอาชนะท่านหยูสร้างหลงในตอนนี้ได้ หยูสร้างหลงในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือที่อยู่บนจุดสูงสุดอีกคนหนึ่งเหมือนกัน เหตุใดกันท่านปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซานถึงได้ยกย่องให้หยวนตูมีทักษะอยู่ในขั้นราชันกันล่ะ จักรพรรดิองค์กรอย่างหลิวเกอเขาได้ปกครองดินแดนทั้งหมดด้วยดาบของเขา ไม่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ตายไปแล้ว การเปรียบเทียบผู้ที่ตายไปแล้วมันไม่ใช่อะไรที่พูดเกินไปหน่อยอย่างนั้นหรอ ในอดีตที่ผ่านพ้นไปมาแล้วนะมีวีรบุรุษมากมายนับไม่ถ้วนที่ต้องพูดถึง ใครกันที่จะกล้าอ้างตัวเองว่าแข็งแกร่งกว่าผู้ที่ตายไปแล้วกันบ้าง ท่านปรมาจารย์ถ้าหากเป็นเช่นนั้น นั่นก็หมายความว่าองค์จักรพรรดิคนปัจจุบันก็คงจะเป็นผู้ที่อยู่ในขั้นราชันแห่งดาบเช่นนั้นอย่างนั้นสินะ ไม่ มันก็ไม่เชิงหรอก ท่านปรมาจารย์ได้โปรดชี้แนะข้าน้อยด้วย จักรพรรดิคนก่อนตอนที่เขามีชีวิตเขาได้พิชิตดินแดนต่างๆก่อนที่จะก่อตั้งดินแดนอย่างอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ได้ จักรพรรดิองค์ปัจจุบันเขาได้สืบทอดและครองบัลลังก์ต่อไปก็เท่านั้น เพราะแบบนั้นเขายังไม่ใช่ผู้ใช้ดาบขั้นราชัน อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว เป็นความจริงที่ยวนตูแห่งเมืองทางตอนเหนือจะเป็นยอดฝีมือที่แท้จริงแห่งยุคแต่ถึงแบบนั้นเขาก็เป็นเพียงแค่ผู้ฝึกยุทธธรรมดาทั่วไปเท่านั้น เขาไม่ใช่ราชาผู้พิชิตดินแดนต่างๆแม้แต่อย่างใด ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาก่อนที่หยวนตูจะเสียชีวิตเขาก็เลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ในโลงศพมาโดยตลอดเหตุใดทำไมเขาถึงถูกมองว่าเป็นผู้ใช้ดาบราชันแบบนั้นกันล่ะ เขาได้ต่อสู้กับสวรรค์และโลกเขาได้ต่อสู้โดยไม่สนใจชีวิตและความตายเขาต่อสู้กับโชคชะตาและฟ้าดิน ทำไมจนถึงตอนนี้ถึงยังไม่มีใครที่สามารถฝึกฝนตัวเองจนมีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวเก้ากลีบได้การที่คนกล้าต่อสู้กับชะตาชีวิตต่อสู้กับฟ้าดินโดยไม่สนใจความตายที่ถูกกำหนดไว้ นั่นก็ถือว่ามีค่าคู่ควรที่จะอยู่ในขั้นราชัน ไม่ใช่เพียงแค่ยวนตูเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในเส้นทางนี้ ในช่วงเวลาตลอดเวลาหลายพันปีที่ผ่านมา มีผู้ฝึกยุทธตั้งมากมายหลายคนที่ต้องตายไปเพื่อต้องการก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่นี้ ผู้ที่ต่อสู้กับโชคชะตาฟ้าดินผู้ที่ต่อสู้กับสวรรค์และโลก พวกเขาเหล่านั้นทุกคนก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในขั้นราชันอย่างนั้นสินะ ตรงนี้ลู่โจมันไม่ได้ตอบอะไรนะขอรับเขาก็แค่พยักหน้าเบาๆอย่างมีเลศนัยเท่านั้น วิถีแห่งดาบที่ตัวข้านั้นภาคภูมิใจมาโดยตลอดมันไม่เคยอยู่ในขั้นที่สามหรือว่าขั้นราชันในสายตาของผู้เป็นอาจารย์ของข้าเลยแม้แต่น้อย ข้าในตอนนี้ไม่อาจจะโต้แย้งอะไรได้เลยสักนิดท่านอาจารย์ของข้าพูดถูกต้องทุกอย่าง ในท้ายที่สุดการฝึกดาบของข้าก็มีไว้เพื่อแสดงทักษะดาบออกมาเท่านั้น มันไม่ได้ต่างอะไรกับศิลปะการต่อสู้อะไรเลยแม้แต่สักนิดเดียว ยังไงซะหยูซ่างหลงก็ถือว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงเท่านั้น ถ้าข้ารับมือกับหยูซ่างหลงไม่ได้ ประสบการณ์ที่มีค่ากว่าพันปีของข้าจะเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ไปแน่ๆไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนลัทธิเต๋าหรือว่าลัทธิขงจื้อก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็ไม่มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การไม่มีดาบมันจะดีกว่าการที่มีดาบ สิ่งใดก็ตามที่จิตใจสัมผัสได้สิ่งนั้นก็สามารถแปรเปลี่ยนกลายเป็นดาบได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัวและการปรับตัว ไอ้ไอ้ นี่มันอะไรกัน เมื่อกี้ข้ารู้สึกได้ถึงลมกรรโชกแรงที่กำลังพัดพาใบไม้พวกนั้น แม้แต่ลมก็ยังดูเฉียบคมราวกับใบมีด มันได้พัดผ่านหน้าของพวกเราทุกคนไปชัดๆ โชคยังดีที่พวกเราทุกคนสามารถผ่านการฝึกฝนร่างกายมาเป็นอย่างดีแล้ว ถ้าหากไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธก็คงจะไม่สามารถต้านทานพลังจากสายลมเหล่านี้ได้แน่ๆ การสาธิตพลังของท่านปรมาจารย์ช่างมีความหมายที่ลึกซึ้งมากจริงๆ ตอนนี้ทุกคนต่างก็เข้าใจกันแล้วว่าการไม่มีดาบมันก็ดีกว่าการมีดาบ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้าใจสิ่งนี้ได้จริงๆ แต่ถึงแบบนั้นจะมีสักกี่คนกันล่ะที่สามารถใช้พลังโดยที่ไม่ใช้ดาบได้ การจะทำแบบนี้ได้ไม่เพียงแต่จะต้องอาศัยการควบคุมพลังลมปราณอย่างแม่นยำเท่านั้น คนคนนั้นจะต้องมีพลังที่สามารถปั่นป่วนใบไม้และสายลมจากการควบคุมพลังลมปราณได้อีกด้วย การจะใช้พลังแบบนี้ได้แทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยสักนิด ถ้าหากคนผู้นั้นไม่ได้รับการฝึกฝนเป็นเวลาอย่างน้อยกว่าหนึ่งร้อยปี ตลอดเวลาที่ผ่านมาอยู่สร้างหลงได้ใช้ดาบยืนยาวของตัวเองต่อสู้มาโดยตลอด ดังนั้นตัวเขาจึงไม่ได้มีโอกาสในการฝึกฝนการใช้พลังในลักษณะนี้อยู่เลยแม้แต่น้อย ดังนั้นในตอนนี้ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ มันจึงทำให้อยู่สร้างหลงไม่รู้จะพูดอะไร เขาทำได้เพียงแค่ยืนนิ่งและอึ้งเพียงเท่านั้น เออ เออ เออ